วันที่ 29 ตุลาคม 2563 เป็นวันที่ทางญาติญาติได้ส่งข่าวว่าโยมแม่อาการแย่หลังจากที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา1 เดือนกว่าๆ ต่อมาก็มีการโรคกำเริบนะโดยอาการเด่นชัดครั้งแรก ที่เห็นชัดๆก็คือพูดไม่ได้ ทั้งๆที่ไม่ได้ทำหมายความว่าทั้งๆที่กินข้าวได้อยู่ ไม่ค่อยเจ็บมุ่นเจ็บนี่เท่าไหร่แต่เสียงมันหายไปเฉยๆโยมแม่ก็ตกใจกลัวตัวเองจะเสียชีวิตนะก็มีแต่บ่นว่าพูดไม่ได้พูดไม่ได้ ก็เลยปลอบใจโยมแม่ว่าโยมแม่การที่คนเราพูดไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเสียชีวิตนะก็เป็นธรรมดาของคนเฒ่าคนแก่อวัยวะร่างกายมันนะมันเรียกว่ามันหย่อนยานการบังคับเสียงอะไรต่างๆมันก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็ให้กำลังใจโยมแม่ให้ภาวนา ให้รับรู้ตามความเป็นจริงว่าพูดไม่ได้เนาะพูดไม่ได้เนาะนะอย่าเสียกำลังใจอย่าคิดว่าตัวเองต้องตายก็พยายามจะให้ชีวิต ให้เพิ่มก็เรียกว่าเพิ่มกำลังใจให้โยมแม่ ตอนที่อัดวิดีโอนี้เสียงพอดีเสียงไม่มีก็เลยต้องทำเสียงใหม่ เพิ่มอัดเสียงเข้าไปใหม่ ถึงตอนนี้วันนี้โยมแม่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลหลังจากที่แรกบอกไม่อยากจะไปโรงพยาบาล ก็เลยคะยั้นคะยอให้โยมแม่ไปไปเถอะไปเถอะโยมแม่ ยังไงก็ขอให้คิดว่าการป่วยเป็นเรื่องของข้าการรักษาเป็นเรื่องของหมอ อย่างไรเราก็ให้หมอช่วยก่อนเป็นเบื้องต้นเนาะ ส่วนจะกลับมานอนที่บ้านอะไรต่างๆค่อยว่ากันทีหลัง อย่างน้อยเขาก็ให้เข้าน้ำเกลือให้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วโยมแม่ก็เลยตัดสินใจไปก็เลยตามใจลูกนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนโยมแม่เคว้งนะไม่รู้ว่าจะเป็นห่วงอะไรทั้งเป็นห่วงสุขภาพตัวเองเป็นห่วงลูกหลาน เป็นห่วงนู่นนี่นั่นนะตามประสาของคนผู้ที่สูงอายุด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองจะไม่อายุไม่ยืนส่วนหนึ่ง ก็เลยเรียกหาลูกหาหลานเรียกหาญาติพี่น้อง ประมาณว่าเหมือนตัวเองกำลังจะตายก็เลยให้กำลังใจโยมแม่ยังไงก็สู้ๆจนถึงที่สุดนะ ก็บอกลูกบอกหลานว่าให้ช่วยโยมแม่ไปโรงพยาบาลก่อนไปหาหมอก่อนให้หมอวินิจฉัยก่อน หมอก็เลยทำการเข้าน้ำเกลือให้นะ ตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นเท่าไหร่ก็ยังสู้กับสภาวะที่ตัวเองเผชิญอยู่ ก็ขอให้กำลังใจโยมแม่นะขอบันทึกวิดีโอนี้เป็นอนุสรณ์ในวันที่โยมแม่ป่วยหนักอีกครั้งหนึ่งเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมานั้น โยมแม่ก็ รู้สึกจะป่วยหนักเหมือนกันลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่นึกว่าโยมแม่จะไปตอนนั้นแล้วแต่ว่าก็สู้มาได้ก็เลยให้กำลังใจโยมแม่ว่าโยมแม่เคยสู้มาได้แล้วนะยังไงก็ต้องขอให้สู้ฮึดสู้ต่อไปอีก นะเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมามีหมอเทวดาท่านหนึ่งบอกว่าโยมแม่จะอยู่ได้ไม่เกิน5 ปี นะโยมแม่ก็อยู่ได้มาอีก5 ปีตอนนั้นหมอเทวดาก็ต่ออายุให้บอกว่า ขอเอาบุญกุศลของลูกหลานต่ออายุให้โยมแม่ได้อีก5 ปีไว้อย่างนั้น โยมแม่ก็สู้มานะถึงจากวันนั้นถึงวันนี้ก็เกือบจะ5 ปีหรือว่า5 ปีกว่าแล้วแหละในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่หมอ ดูพยากรณ์อายุของโยมแม่ก็ประมาณ 5-6 ปีแล้วตอนนี้ หรือว่าโยมแม่จะเสียชีวิตไปอย่างที่หมอท่านพยากรณ์ไว้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะช่วงนั้นหมอเทวดาช่วยก็ได้อายุโยมแม่คืนมา โยมแม่ก็ต่อสู้ไหนๆโยมแม่ก็สู้แล้วสู้ต่อโยมแม่นะอย่าไปคิดว่าตัวเองถึงวาระที่จะต้องจากลูกจากหลานไปอย่าไปร่วมมือกับความตายยังไงก็สู้ไว้ก่อนนะดีที่สุดนะก็ขอให้ลูกหลานดูแลท่านจนถึงที่สุดนะ ให้เป็นกำลังใจมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ท่านอยู่ที่โรงพยาบาลวังสามหมอตอนนี้นะ อัดวิดีโอนี้ก็อยู่ในช่วงที่โยมแม่กำลังไม่สบาย นะก็ขอให้โยมแม่สู้ๆตอน นี้ลูกพระก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไปแล้วจะกลับวันที่6 ตุลาคมขออภัย วันที่6 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ช่วงนี้ก็โควิดนะก็กำลังบล็อกอยู่เหมือนกัน แต่อย่างไรไม่ว่าจะบล็อกอย่างไรก็จะต้องดันด้นมาหาโยมแม่ให้ได้เพราะว่าโยมแม่เป็นหนักแล้วเนี่ยนะ ดูอาการแล้วถ้าจะหนักนะกลัวโยมแม่จะไม่ไหวยังไงก็โยมแม่ก็สู้ๆนะ หายใจลึกๆแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน นะการป่วยเป็นเรื่องของข้าการรักษาเป็นเรื่องของหมอเจ็บหนอเจ็บหนอปวดหนอปวดหนอเมื่อยหนอเมื่อยหนอ ก็ขอให้ลูกหลานช่วยโยมแม่คิดอย่างนั้นนะ ขอให้ลูกหลานช่วยแต่ล่อมโยมแม่ให้โยมแม่อยู่กับปัจจุบัน นะอยู่กับภาวนาพุทโธอยู่กับภาวนา บริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพองหนอยุบหนอ นะไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยลูกหลาน ไม่